สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ตอนนี้นะลิวิกเนี่ยก็เล่นสไปเดอร์แมนได้แล้วนะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว เช็คคนละไม่น่ามีนะครับเมื่อกี้ ก็สไปเดอร์แมนเนี่ยมันก็สนุกนะเวลาตอนกระโดดเนี่ย ชักใยกระโดดนะ แต่ผมโคตรเซ็งเลย ก็คือ ผมตายฟรีนะช่วงแรกๆอะผมไม่รู้ว่ามันขึ้นไปบนต้นไม้ได้นะ <laughs> ผมโดนยิงฟรีตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังด้วยนะครับ ระวังพวกซุ่มบนต้นไม้ให้ดีๆนะ ถ้าเล่นลิวิกเนี่ย โอเค เอาไม่มีกระเป๋าเหรอ โอเค เก็บของนะครับ ไม่น่ามีคนละแถวเนี้ย เฮ้ย มีเสียงเท้าด้านหน้า ผมไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนะ ต้องระวังด้วยนะลิวิกเนี่ย บางทีก็มาคนเดียวนะ เดี๋ยวขอกระโดดดูก่อน เฮ้ย นั่นไง อ้าว ตายเลย น่าจะเป็นบอทนะ เฮ้ย ขึ้นยากจังวะ แต่ว่ามันมีเสียงเท้าอยู่ ด้านข้างผมตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีเสียงปืนอยู่ด้านนอกนะ ต้องระวัง เก็บเหรียญไปซื้อของดีกว่า เหรียญเพียบเลย เฮ้ย มีคนเอารถออก ฟึบ ต้องส่อง เฮ้ย เสียงเท้าด้านล่าง เคลียร์ตัวด้านล่างดีกว่า สงสัยจะมาซื้อของนะเนี่ย เฮ้ย ผมว่านะ เรียบร้อย เฮ้ย มาคนเดียวด้วยนะ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่ากับคนขับรถเมื่อกี้อ่ะ ทำไมเพื่อนไม่มาช่วยล่ะ เพื่อนไปไหนหมด น่าจะเป็นตี้เดียวกับคนที่ขับรถเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อของก่อน กอซ่านะ ระยะประชิดเนี่ยต้องกอซ่าเท่านั้น เดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เหมือนเขาจะวนรถกลับมานะ เหมือนเขาจะมาชาร์จผมไหมเนี่ย ไงว่าไงเพื่อน มาเลย รอ เฮ้ย เหมือนเขาจะ ไม่มาชาร์จนะ ผมว่าผมไปซื้อของต่อดีกว่า นี่ซื้อแม็ก50นัดนะครับ มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด นี่ ซื้อชุดพรางนี่ไงเป็นไง ครบเซต เอาให้หมด พร้อมลุยแล้วทีนี้ รอวงบีบนะครับแล้วค่อยไปลุยกันนะครับ วงบีบเรียบร้อยแล้ว อยู่นอกวงนะแต่ไม่ห่างมาก ตอนนี้ต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเล่นมุมไหน เอาเป็นว่า ตรงไหนดีเล่นใกล้ๆแถวนี้แหละ นะครับ มันมีเนินให้เล่นอยู่นะอยู่ตรง ด้านหน้าเราอะ ด้านข้างก็ไม่น่ามีคนหรอก ยังไงต้องเข้าวงนะครับ ฮึบ นี่เป็นไง การเคลื่อนตัว เฮ้ยมีเสียงสไปเดอร์แมน เฮ้ย หลบก่อนเฮ้ย เอ้าเขาไม่ได้ยิงผมนะเขายิงใครอ่ะ อ๋อเหมือนเขามีเจอที่ด้านหน้าด้วย น็อกไปหนึ่งนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเขาจะอ้อมมายิงผมนะ ทางซ้ายนะ เฮ้ย นั่นไงเป็นไงซ้ำเลยเฮ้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 ย มือที่สามนี่เยอะนะ มือที่สามหรือเพื่อนเขาเนี่ย เล่นเนินต่ำไว้นะครับ ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสโดนสอยร่วงสูงเลยนะ ยังอยู่นอกวงนะครับวงก็มาแล้ว เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย เรียบร้อย วงมาแล้ว เอาระเบิดไฟไปกินแล้วกัน เราต้องเข้าวงนะครับไปเลย ต้องอ้อมๆนะครับผมจะ เข้าไปใน ไอเนี่ย power plant ก่อนนะ แล้วค่อยหามุมเล่นนะวิ่งไปตรงๆเนี่ยเรียบร้อยนะครับ น่าจะโดนสอยร่วง วงนี่ไม่เคยเข้าข้างผมเลยนะ โอ้โห รัวอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคนะฮะเนินนี้น่าจะเล่นได้นะ ผมขอไปแบบเงียบๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาได้ยินเสียง เฮ้ยนั่นไง น็อกครับ มีซ้ายมือหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมต้องรีบเข้าไปชิดเฮ้ยเสียงสไน เรียบร้อยเหลือตัวหนึ่งที่นอนอยู่นะ เรียบร้อยหมดตี้มือจะสั่นอะไรนักหนาเนี่ย โอเค ตอนนี้กระสุนผมจะหมดแล้วนะ ผมต้อง เสี่ยงไปเก็บกระสุนนะเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่ามี ตี้ไหนซุ่มไหม เฮ้ยมีตัวกระโดดลงมาเหมือนมีตัวชุบมานะ ต้องเข้าวงด้วยต้องเสี่ยงแล้วนะครับ ต้องเสี่ยงเอากระสุน โอเคเรียบร้อย เฮ้ยมีเสียงรถด้านหน้า เหมือนเขาเอารถไปนะ โอ้ เข้าวงรอเลย อย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำให้เต็มหลอดตลอดเวลานะครับจะได้วิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลาด้วยนะแต่นี้ไม่ต้องวิ่งหรอกเพราะว่ากระโดดได้ <laughs> ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะเนี่ย โอเค ตรงนี้เล่นได้นะครับ เหลือ 4-1 นะ เขา4ผม1นะเนี่ยโหจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อเขาชุบกลับมา ที่มีชุบกลับมาด้วย นี่ลงตรงไหนวะ โอ้นั่นไง <laughs> มาแล้วโอ้มีชุบกลับมาด้วย ชุบก็ออกนอกวง งั้นก็จัดการเลย เรียบร้อย เอาละครับ มีโซนบีบตายด้วย1ตัวนะครับตัวที่ลงมาเมื่อกี้อ่ะ2ตัวนะ ขออภัยด้วย ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เขา3นะผม1นะน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะครับเสียงเงียบมากเลยตอนนี้ ผมต้อง เล่นเนี่ยบ้านด้านล่างนะครับที่ผมจะไปเล่นนะ เดี๋ยวผมขอดูจุดเขาก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้าง ขอสโมกหลอกก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหว่าจะหลอกซะหน่อย เอ๊ะยิงมาจากตรงไหนเนี่ย ต้นไม้เหรอ <laughs> ยังไม่เจอเลยนะ ยังไงก็ต้องเข้าวงนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับที่เรามีใยโอ้มีสไนอีก มีใยสไปเดอร์แมนนะผมจะพุ่งเข้าไปเลยนะครับ ต้องพุ่งให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนยิงเรียบร้อยนะครับโอ้โหไป ไป ไป ไปเฮ้ยมีเสียง มีเสียง รอดหวุดหวิด เฮ้ย เอาไงดีเล่นตรงไหนโอ้โหมาเลย360องศาละ เอาหลังประตูนี่แหละโอ้จะรอดไหมเนี่ย มาละเฮ้ย ซ้ำเอาคิวกัน อย่างน้อยก็ได้คิววะ ระเบิดด้านหน้านะแต่ผมมีประตูอยู่เอ้ย ไม่เจอเหรอไม่เจอเหรอ เอาเฮ้ย เขายืนอะไรอ่ะ <laughs> คนนี้น่าจะมือใหม่นะโอเคครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสนุกสนานกันไปนะครับ เอาเป็นไง หาระเบิดไปโยนก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีเลย ยังไงนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Like กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ตัวนี้มันช่วยอะไรเนี่ย ยังไม่เคยโยนใส่ใครเลยนะ ป้าฉลอง